ผมมีเพจเติมเกม FIFA Mobile มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผมเจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือออนไลน์ขายบัตรเติมเกมสะดวกเติมไวปลอดภัย 100% เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FIFA Mobile หรือเกมอื่นๆ สามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเจน้ำการค้านะครับหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมอย่าลืมนะครับคิดจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์คิดถึงเจน้ำการค้านะครับ
มามี3,700เนี่ยสุ่มเพชรก่อน น้องไอเดียนมาสุ่มหน่อยดิน้องไอเดียน มานี่ดี มานั่งบนตักเสียนี่มา แล้วก็สุ่ม รับรอง
คือ
ได้ของดีแน่นอน อันนี้ใช้เพชรแดงเนี่ย
เนี่ย
อันนี้แหละ อันล่างอันล่าง มีอยู่3,700เนี่ยสุ่มได้กี่รอบไม่รู้
ได้เลยอะอันเนี้ย
มันถ้าดวงดีก็ได้ของดี ถ้าดวงเฮี้ยก็โทษหนูแค่นั้นแหละ ไป เรียบร้อยหนึ่งดอก แม่ง ยังไม่วอล์กเลยนะผมสุ่มตรงนี้เนี่ยดูดิ เฮ้ยแต่ได้เงิน3 ล้านเลยว่ะ ทุกทีแม่งได้น้อยกว่านี้ป่ะวะ หรือแม่งการันตี3 ล้านหมอไม่ได้การันตีนี่หว่า
ไม่ใช่
เกลือไปเรียบร้อยเป็นหนึ่งดอก ไม่มีสูตรมีแสงอะไรหน่อยเหรอ
ไม่โอ้
อุ้ย10 ล้าน
เนี่ยเป็นไง
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยผมว่า ไอ้คนนี้มันดวงดีจริงๆว่ะ ผมไม่เห็นสุ่มได้แบบนี้บ้างเลย10 ล้านเนี่ย มีนักเตะแถมป่ะ ไม่มี มี 4,700 ID ลองมา ใช้เมาส์ใช้เมาส์ ID ลองใช้เมาส์ ปิดเสียงโทรศัพท์ เดี๋ยวมันเข้าไหม บอกหน่อยดิ โอ้ไม่มาโอ้ เงินก็ไม่ได้อันเนี้ย ได้แต่บูทเอ้ย โอ้109กระจอก
ก็
ต่อ เฮ้ยทำไม มือไม่เห็นทองอ่ะทุกทีจะดีกว่านี้ป่าวะ
มันต้องจิ้ม ไปอย่าคิดเยอะ ไม่เห็นบอกอะอุ้ยทำไมในดีนี้มันกาก
ไม่วอล์ก เงินก็ไม่ได้ ได้109เอาอีก
ทำไมอันนี้มันกากอ่ะ
หนูว่ากาก
ไม่ใช่ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนานๆเดี๋ยวรอเลย
ถ้าหนูไม่กลางมันต้องได้ของดีเนี่ย รอนานๆเนาะ
ไป
โอ้โห เกลือจัด แม่ง drop ยากจังวะ ได้ 110เออทำไมแม่งมาแต่อะไรก็ไม่รู้
เนี้ย
จบแล้ว
มันเกลือจังไงดีเนี้ย
โคตรเกลือเฮ้ยได้เพชรอีก300เอาสุ่มได้อีกทีว่ะ
เอา
<laughs> เฮ้ยเหมือนมันอยากให้เราได้ของดีว่ะเนี่ยบอดีเลยแม่ง เนี่ยได้เพชรเพิ่มเห็นไหมเนี่ย
มันหนึ่งสอง
มันใช้1250เอาไปอ่ะ
เฮ้ยต้องมาแล้วอันเนี้ย หนึ่ง สองสาม
ไม่เห็นมาเลยวะ อะไรวะเงินก็ไม่มาอุ้ยมา111ว่ะ
ทำไมมันโคตรกากจัง
โคตรเกลือเลยอะ ผมว่าจะเติมแต่ลังเลพี่เติมโชว์หน่อย มันผมรู้สึกแม่งเกลือชิบหายเลยวะ เนาะใช่ไหมทุกทีมันไม่ขนาดนี้ ผมก็รู้สึกนะใครรู้สึกเหมือนผมไหม โอ้ดูดิ ไม่มาเลยอะ ตั้งแต่วันแรกที่กิจเข้านี่รวมๆก็20กว่ารอบแล้วสุ่ม เดี๋ยวจะสุ่มแล้วนะอองลีเนี่ยอองลี118 120เนี่ย พร้อมยังอะ เนี่ย แต้มเติมอะไรพร้อมแล้วนะครบแล้ว ทีนี้ก่อนจะสุ่มนะผมขอคำนวณอันนี้ให้ดูนิดนึง คือ นักเตะเนี่ยมันมี ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยมีกี่แถวเดี๋ยวนับแถวกัน1 2 3 4 5 6 7 8ใช่ไหม8 4 3 2ถูกไหม สิ่งที่เราอยากจะได้เลยนะเอาจริงๆก็ตัวมีปีกกับ120ถูกปะ ตัวมีปีกมีกี่ตัวนับตัวมีปีกก่อน120ไปด้วยนะนับ120ไปด้วยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ใช่ไหม13ตัว13จาก32หารไหม13หาร32นี่40เปอร์เฮ้ย 0.040 แสดงว่า40เปอร์40เปอร์41อ่ะตีกลมๆ41เปอร์เฮ้ยมันเยอะนะเว้ย41เปอร์อ่ะ เราจะดวงดีไหมอ่ะ มันไม่น้อยเลยนะเนี่ยพอมานั่งคิดอ่ะหนูว่าเยอะไหม อ่ะพยักหน้าไม่ตอบ ครึ่งๆอ่ะเกือบครึ่งๆอ่ะที่จะได้ ตัวที่เราอยากได้เนี่ย จาก32ตัว โอเคอ่ะลองดีกว่าเดี๋ยวก็รู้ว่า40เปอร์เราจะได้เปล่ามาพร้อมยังน้องเอเลี่ยนเดี๋ยวให้น้องเอเลี่ยนสุ่มนะดวงไม่ดีก็โทษน้องเอเลี่ยนนะทุกคน
อะไรกันก็ตัวหนู
โทษดิ วีไม่ได้สุ่มอ่ะหนูสุ่มก็ต้องโทษหนูอ่ะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วก็กดคำว่าแลกเปลี่ยนได้เลย
ได้กี่รอบอันเนี้ย
รอบเดียว
น้อยจัง
ขอเด็ดเด็ด
เด็ดย่าดิ
40% นะอ่ะมาพร้อมยังอ่ะ
เอาแล้วนะ
ถ้าพร้อมก็กด
พร้อม ไอ้
ไปแล้วไป ลุ้น ลุ้นหน่อยดูธงก่อน
อิตาลี
อิตาลี CDM ตัวอะไรวะ โตนาลี่เหรอ ไอเชี่ย118
เหรอ
โอ้โหจำ OR โตนาลี่ไม่ได้กาก <laughs> กากไอ้เหี้ยเอ้ย ตอนแรกนึกว่า119รู้แหละว่าโตนาลี่แต่ไม่รู้ว่ามาเท่าไหร่จำไม่ได้ แลกต่อแม่งเลยเดี๋ยว118แลกเลยได้ กูสานั่งคิดซะดิบดีว่ามันต้องได้แบบนี้แบบนี้เราต้องไปให้สุดว่ะผมว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วต่อดีกว่าต่อดีกว่า ไม่สนละแลกแม่งต่อแล้วไป
เอ้า
อะไรแลกแต้มเฉยๆเอาอะไรล่ะยังไม่ได้ซุ่ม
อ๋อ <laughs>
เอารูป BA ขึ้นหน้าจอเลยครับดวงดีแน่นอนเออว่ะ รออะไรอะทั้งนั้นอะ แอนต้องมาแล้วนะแอน สุ่มอะไรดีอะ114 15 4รอบหรือจะสุ่ม116 17ทีเดียวสุ่ม14 15ทีหนึ่งก่อนไหมล่ะ ถ้าแม่งเกลือถ้าดีสุ่มต่อถ้าเกลือไปสุ่ม16 17ไหม ผมว่าเอางั้นดีกว่าอันนี้มา14 15ก่อนนะถ้าดีถ้าได้ตัวไปต่อสุ่มต่อให้มันวัดกันไปเลย
อ่ะ
ถ้าได้ตัวไปต่อซีซั่นหน้าสุ่มต่อแต่ถ้าไม่ได้ก็ไป16 17เลยจบ ไปเอาแบบนี้แล้วกัน
นี่ ไปแล้วนะ
อย่างน้อย 16ไปได้ดีกว่าอ้าวไปแล้วอ่ะเฮ้ย
ไป
walk แล้วมันต้อง walk อยู่แล้วถูก เยอรมัน striker ดอร์ทมุนด์ โอ้โหจบ
น่าจัง
จบจัดจัด
<laughs>
บอกเลยว่าจบจัดจัด โอเค ไป16 17เถอะถ้างั้น มันตอบให้แล้วนะดวงมันตอบให้แล้วเมื่อกี้ ไป16 17ไป ไม่ต้องคำนวณแล้วเกลียดแล้ว คนมันจะดวงมามันต้องมา เอาไปแล้วแต่เวรแต่กรรม ซอนมันมีซอนเนี่ยนี่ตัวนี้ซอน ซอนก็ดีนะถ้าได้อะ ไม่นับส่งนับแต่งอะไรอย่างนั้นนะ
ไม่นับ
น้องบีอยากกดก็กดใช่ไหม
เอออยากกดตอนไหนก็กด ไป
เอาธง เกาหลีเหนือ โอ้โหฝรั่งเศส striker มาดริดตัวอะไรวะ เฮ้ย โอ้ย มาแล้วเว้ย เฮ้ย สวยแบบนี้สวย สุดยอดดวงมันมาว่ะสเปนไม่ใช่ฝรั่งเศสพูดผิด
อีอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดวงมันมาว่ะเฮ้ยผมพูดผิดโทษโทษโทษดีเลยดีดีรออะไรอะลาอูอะทีนี้ก็ผมก็ไปแลกตัวอื่นทั้งนั้นอะ
อุ้ยลาอู เหมือนลาอูนเปล่า
ไม่ใช่แล้ว
<laughs>
น้องบีก็ลาอูนนะ เฮ้ยเอาอย่างเรื่องว่ะสุไมโตมาได้เฉยว่ะ <laughs> น้องบีนำโชคโอ้โหกว่าจะมาโชค
เอา
โชคไปไหนเราก็ไม่รู้โชคเลือดกว่าจะมา
โชคช่วยเมื่อกี้เนี้ย
สุ่มได้อีกป่าวะเดี๋ยวแลกแต้มเพิ่มก่อนสุ่มได้อีกไหมดูแป๊บ แลกเลย
จริงเหรอ
มันเอาไปเล่นซีซั่นหน้าได้ เดี๋ยวให้น้องเอเลี่ยนสุ่มอีกที อยากสุ่มไหมอยากอยู่แล้วไอ้คนนี้ ไม่ต้องถามใช่ไหมอยากอยู่แล้ว ขอเอนโซได้ไหมจะได้ไม่ต้องไปลุ้นละเกลียดละ ผมซื้อ111มาแลกเอา111มาแลกก็1 ล้านต่อ1แต้มประมาณ ไม่ถึงเราเอาจริงๆมันประมาณ เกือบล้านวะต่อ1แต้ม อ่ะได้แล้ว300ป่ะ อีกทีป่ะ ต้องมาแล้วแหละ รอบเนี้ยเอาดิ รออยู่เนี่ยคนดูก็รออยู่เนี่ย
โอเค
พร้อมยังไงพร้อมเมื่อไหร่ก็กดคนดูรอลุ้นอยู่เนี่ย
เออ
ขอแจมแจม
ไป
อาเจนไปดิ อาเจนดิอาเจนอาเจน อุ้ยไม่ใช่ว่ะ อุรุกวัย CM ปารีสตัวอะไรวะตัวอะไรวะเนี่ยทุกคน แลกต่อแม่ง เอวานไป ไม่ขายด้วย ทำไมมันวู่วามแบบนี้วะวันนี้ ไม่เป็นไรโลภมากลาภอร่อยท่องเอาไว้ บ้าบอ <laughs> อ่ะ310แล้วมาพี่สุ่มเองดีกว่ารอบนี้ ไม่เอาอ่ะโทษน้องเอเลี่ยนถ้าดวงไม่ดีก็โทษน้องเอเลี่ยน หมดตัวของจริงช่างมันนะผม ยังมีนักเตะให้เล่นไม่เป็นไร แจก็ยังขายได้ไอ้ดีผมอะ ยังขายนักเตะกินได้อยู่ แค่ยังไม่ตัดสินใจขายทั้งทีมแค่นั้นเอง เร็วโลภมากลาภอร่อยแล้ว ลุย ขอแจมแจมไหมขอมีปีกดิ เฮ้ยอิตาลี CM อินเตอร์ตัวอะไรวะ โอ้โห
ทำไมออกมาแต่110
ก็มันการันตี114 115ไง
มันไม่เอา115เลยนะ
ก็ดวงหนูแย่ไง พอแล้วแม่งโลภมากลาบอร่อยไปเนี่ยนะ ลาบเริ่มเปรี้ยวแล้ว
ลากมา
ลาบเน่าแล้ว